ล่าสุดวันนี้มีคนร้ายแต่งชุดเหมือนพนักงานส่งอาหาร
ใช่ฮะเป็นเหมือนชุดไรเดอร์เข้าไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดตากฮะสภ.แม่สอดได้รับแจ้งเหตุ บอกว่ามีคนร้ายใช้อาวุธปืนบุกเข้าไปภายในห้าง แล้วก็เข้าไปลักษณะก็คือชิงทองคำไปมูลค่ารวมเนี่ย102 บาท หรือรวมๆแล้วเกือบมูลค่า4 ล้านบาทนะฮะ
ผมสังเกตนะมันใจเย็นมากเลยนะปกติมันควรจะกวาดถาดเดียวแล้วรีบไปอันนี้มันถาดหนึ่งถาดสองอ่ะเดี๋ยวดูอีกมุมเปิดเสียงขึ้นมาเลยครับไม่เป็นไร นี่ฮะ เนี่ยแล้วมันเดินอย่างนี้เลยอ่ะ อันนี้อันตรายมากนี่ นะฮะดูไปเรื่อยๆ คือปกติกระตุกถาดเดียวเองควรจะต้องรีบออกแล้วเพราะห้างเห็นไหมฮะ นี่กระตุกถาดหนึ่งใจเย็นมากกี่วิเนี่ย
เขาบอกใช้เวลาประมาณ1 นาทีฮะ
นี่ฮะกระตุกจนออกเห็นไหมฮะไปถาดสองเห็นไหมฮะ
เอาทั้งหมด3ถาดด้วยกันมีถาดหนัก10 บาท1ถาด
โอ้ยนี่
2 บาทอีก2ถาด
เอาหมดแล้วเหรออ๋อไม่ใส่หมวกกันน็อก
ใช่ฮะ
นี่คือข้างหลังมันเป็นโลโก้ของไรเดอร์เขานะฮะแต่
ครับ
เอาไม่รู้จริงๆมันก็ไม่ต้องเบลอร์หรอกมั้งทีมงานเปิดไปเหอะไม่ใช่เผื่อว่าจะได้ตามจับไอ้เวลาคนร้ายไม่ต้องไปเบลอร์อะไรมันทั้งสิ้นมีตัวไม่เบลอร์ไหมเห็นโลโก้สินค้าเขาก็ไม่เป็นไรเพราะสินค้าเขาดีเขาไม่ได้มาก่อเหตุเผื่อมันไปใส่ชุดแล้วมันไปเดินที่ไหน มีตัวไม่เบลอร์ไหมเอาตัวไม่เบลอร์มา
ครับ
นะฮะหมวกกันน็อกก็ไม่ต้องไปเบลอร์มันนะฮะ แม่ ที่โจรนี่ก็เบลอร์เวลาคนดูเขาด่าเนี่ยนะโจรก็เบลอร์จังเนี่ยนะฮะนี่ มันเป็นเสื้อยี่ห้ออะไรนะ
ไลน์แมนฮะ
ไลน์แมนใครเจอออกที่ไหนห้างอะไรอีกรอบสิ
โลตัสนะฮะเป็นห้างโลตัสสาขาแม่สอดนะฮะในพื้นที่ก็คือออโรราขออภัยห้างทองอรสา5ห้างทองโลตัสเทศบาลแม่สอด
นี่ เนี่ยมันกระตุกคุณผู้ชมดูนะฮะนี่เนี่ยฮะ มันไม่ออกเอาเปิดภาพสถานที่จริงเลยให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งล่าสุดพนักงานเขาว่ายังไงบ้าง
คือเบื้องต้นเองเนี่ยเจ้าหน้าที่เองก็เข้าไปแล้วก็ตำรวจเองเข้าไปถึงที่ร้านแล้วแล้วก็มีการไปสอบปากคำพนักงานเบื้องต้นเองถ้าเกิดเปิดดูจากภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็เจ้าหน้าที่กำลังไล่วงจรปิดอยู่คนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์มาก่อเหตุนะฮะลักษณะเป็นรถแบบเกียร์ออโต้ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนเดินทางมาเพียงคนเดียวจอดรถเอาไว้ที่บริเวณหน้าประตูทางเข้าห้างแล้วก็เดินเข้ามาลักษณะตามวงจรปิดเลยเนี่ยฮะหลังก่อเหตุเสร็จก็คือหลบหนีรูปพรรณสันฐานคนร้ายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผู้ชายสูงประมาณสัก165
โอ้โห
เซนติเมตรใส่หมวกกันน็อกลักษณะมีลายสีส้มอยู่ข้างๆแล้วก็ใส่เสื้อไรเดอร์ของไลน์แมนและกางเกงลักษณะเหมือนเป็นยีนรัดรูปนะฮะ
นี่ เดี๋ยวดูนะฮะ คือรอยเท้าที่มันเหยียบเอาไว้เนี่ยจะเป็นหลักฐานที่ตำรวจจะไปแกะรอยด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะนี่ อ้าวทั้งหมดนี้ก็คือยังตามจับตัวไม่ได้ใช่ไหมตอนเข้ามาชิงกี่โมงนะ
ยังฮะยัง ตอนช่วงเวลาที่เข้ามาก่อเหตุเองเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงที่เกิดเรื่องจะได้รับแจ้งก็คือช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มฮะ
เพราะฉะนั้นเป็นเหตุการณ์ล่าสุด4 ล้านกว่าบาทนะครับฝากด้วยใครเจอพฤติกรรมแบบนี้ใส่เสื้อไลน์แมนแบบนี้แจ้งตำรวจด้วย